แกเป็นคนที่มาสายวันนั้นนี่ ไม่มาอีกทำไม นัดก็ไม่เป็นนัด นี่ เจมส์นัดมันมาอีกเหรอคะ
นี่อาย ก่อนที่คุณจะพูดอะไรไม่ดีเนี่ยคุณช่วยฟังช่วยดูก่อนได้ไหมครับ
เจมส์คะ ประชุมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อเสร็จแล้วครับ แต่ว่าผมมีประชุมตอนบ่ายต่ออะ เออคุณอาย ว่าแต่งานที่ผมให้คุณอายทำเนี่ยคุณอายทำเสร็จหรือยังครับ
โอ้ย ยังหรอกค่ะ งานแบบนั้นน่ะทำอะไรก็ได้
ไม่ได้ครับ คือผมต้องรีบเคลียร์เอกสารครับคุณอาย
ค่ะ รู้แล้วค่ะ เดี๋ยวอายจะทำให้นะคะ
ว่าแต่คุณอายเข้ามาหาผมเนี่ยมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ทำไมถามแบบนี้ล่ะคะเจมส์ อายก็แค่จะชวนไปกินข้าวแล้วก็ไปเดินซื้อของกันนะคะ
พอดีผมไม่ว่างอะครับผมต้องเคลียร์งานของผมเนี่ยเต็มเลย ถ้าเราจะทานอาหารกันเนี่ยผมว่าเราทานที่โรงอาหารดีกว่านะครับ
กินในโรงอาหารกับพวกพนักงานเนี่ยนะคะ สกปรกจะตายอ่ะอายไม่กินหรอกค่ะ
ถ้าคุณอายกินไม่ได้คุณอายก็ออกไปกินข้างนอกสิครับ พอดีว่าผมทานได้
เจมส์ทำไมเจมส์พูดแบบนี้ล่ะคะ
คุณอายครับ เอาไว้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับพอดีว่าผมมีงานต้องทำ
ก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเจมส์ขออนุญาตนะคะ
ครับป้าเชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ คุณเจมส์คะ พอดีว่าป้ามีเรื่องอยากจะรบกวนคุณเจมส์นิดนึงนะคะ
เอ่อว่าแต่ป้ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ยผมคงช่วยไม่ได้นะครับตอนนี้บริษัทของเรากำลังแย่นะครับ
คืออย่างนี้นะคะคุณเจมส์พอดีว่าลูกสาวของป้าเนี่ยกำลังจะเรียนจบมหาลัยนะคะคุณเจมส์ป้าก็เลยอยากให้ลูกสาวของป้าเนี่ยมาฝึกงานที่บริษัทของคุณเจมส์จะได้ไหมคะ
อืม ได้ครับแต่ว่าผมไม่มีเงินเดือนให้นะครับ ลูกสาวคุณป้าจะรับได้ไหมครับ
รับได้ค่ะคุณเจมส์ป้าขอแค่เขาเนี่ยได้มาทำงานและก็ได้กลับบ้านพร้อมกันกับลูกนะคะแค่นี้ป้าก็โอเคแล้วค่ะและอีกอย่างนะคะเขาจะได้มีประสบการณ์ในการทำงานด้วยค่ะคุณเจมส์
อืม อืม ถ้าลูกสาวคุณป้าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยก็ให้ไปติดต่อที่ฝ่ายบุคคลได้เลยนะครับ เดี๋ยวบอกว่าผมบอกมา
โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณเจมส์
ครับ
งั้นป้าขอตัวไปทำความสะอาดก่อนนะคะ
ครับป้า
ขอบคุณค่ะ
นี่เธอเป็นเด็กใหม่เหรอ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเด็กฝึกงานค่ะ ลูกป้ามด
ไม่อยากจะรู้เลยนะว่าป้ามดเนี่ยมีลูกสาวด้วยอะ แล้วเธอทำงานพวกนี้เป็นด้วยเหรอ
พอได้อยู่บ้างค่ะ แต่ว่าต้องฝึกจากพี่ๆอีกเยอะเลยค่ะ เพราะว่ามันอาจจะไม่เหมือนที่ม่อนเรียนมา
ก็ดี งั้นเธอเนี่ย ก็ต้องรู้จักฉันไว้ด้วยนะ ฉันคือคุณอาย แฟนของคุณเจมส์เจ้าของบริษัทนี้ เจอฉันเนี่ยก็ต้องยกมือไหว้ แล้วก็ต้องหลบทางให้ฉันเดินก่อนเสมอ
รับทราบค่ะ คุณอาย
อืม งั้นเดี๋ยวเอาบัญชีพวกเนี้ยไปทำให้ฉันด้วย แล้วก็ต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ด้วยนะ
โห มันเยอะมากเลยนะคะ ม่อนกลัวว่าจะเสร็จไม่ทันนะคะ
ต้องทันเท่านั้น เข้าใจ
โอเคค่ะ
ลูกค้าเนี่ยนัดไม่เป็นนัดเลยไม่มาสักทีเลย คนจะกลับบ้านไม่ได้กลับ
คุณอายคะ เอกสารที่ให้ม่อนทำเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไหนมาดูสิ ก็โอเคดีนะ งั้นฉันกลับบ้านละ
สวัสดีครับ
นี่นายเป็นใครเนี่ยเข้ามาหาใคร
ผมชื่อก๊อตครับ ที่นัดดูแบบผ้าม่านไว้ตอนบ่ายสองครับ
บ่ายสองงั้นเหรอ นี่มันสี่โมงเย็นละใครเขาจะรอยะ
พอดีมีเหตุสุดวิสัยอะครับ ขอโทษจริงๆครับ
นั่นมันก็เรื่องของนายสิ อ๋อ แล้วดูจากสภาพแล้วเนี่ย น่าจะเป็นคนงานก่อสร้าง คงจะเป็นพวกคนงานที่โดนใช้ให้เข้ามาคุยงานสินะ ถึงได้แต่งตัวได้ทุเรศแบบเนี้ย
ผมขอโทษจริงๆครับ แต่ที่งานบริษัทผมเร่งจริงๆครับ ผมขอดูแบบผ้าม่านหน่อยได้ไหมครับ นะครับ
ม่อน ฉันจะกลับบ้านแล้วอะ เดี๋ยวแกเนี่ยไล่มันออกไปด้วยนะ หลบ
เอาไงดีวะเนี่ย
เออคุณคะ
ครับ
คุณจะมาดูแบบผ้าม่านที่บริษัทนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะ
ขอบคุณมากครับ
มาแล้วค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างผ้าม่านบางส่วนนะคะ ส่วนสีแล้วก็แบบเนี้ยดูในนี้ได้เลย
ขอบคุณครับ โห เนื้อผ้าดีจริงๆครับ
ค่ะ สองแบบนี้จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของบริษัทค่ะ
ช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ คุณลูกค้าจะเอาเป็นแบบไหนดีคะ อ๋อ เดี๋ยวคุณลูกค้าดูแบบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันไปเอากาแฟมาให้
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ อ่า พาลูกค้ามาพบค่ะ
อ๋อครับงั้นเชิญนั่งก่อนครับ
งั้นเดี๋ยวม่อนขอตัวก่อนนะคะ
อ่าคุณม่อนครับเดี๋ยวอยู่ฟังด้วยกันเลยครับเชิญนั่งก่อนครับ
แกเป็นคนที่มาสายวันนั้นนี่ ไม่มาอีกทำไม นัดก็ไม่เป็นนัด นี่ เจมส์นัดมันมาอีกเหรอคะ
นี่อาย ก่อนที่คุณจะพูดอะไรไม่ดีเนี่ยคุณช่วยฟังช่วยดูก่อนได้ไหมครับ ถ้าเราไม่ได้ออเดอร์ของคุณก๊อตเนี่ยบริษัทของเราเจ๊งไปแล้วนะครับ
จะเป็นไปได้ยังไงคะ มันเป็นแค่คนงานก่อสร้างไม่ใช่เหรอ จะมาสั่งออเดอร์บริษัทเราได้ไง
แบบห้องนี้ใส่ผ้าม่านเรียบร้อย หน้าต่าง เรียบร้อย
อินเป็นไงบ้าง
เอาคุณก๊อตมาพอดีเลย เอ้าคุณก๊อตครับทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะครับ
โอ้พอดีผมไปไซต์งานมาครับคอนโดอีกที่ก็มีปัญหา เออว่าแต่ที่นี่ขาดอะไรบ้างครับ
คอนโดที่นี่ก็ขาดผ้าม่านนะครับ ขาดเยอะเลยครับ
อืมขาดผ้าม่านเหรอครับ
ครับ
อืมผมรู้แล้วครับ พอดีผมจะไปสั่งผ้าม่านอยู่พอดีเลย เออว่าแต่ที่นี่ขาดทั้งหมดเท่าไหร่ครับกี่ห้อง
ขาดห้าร้อยห้องครับ
เฮ้ยนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย ฮะ บ่ายสองแล้วเหรอเนี่ย ตายจริง ผมมีนัดกับบริษัทผ้าม่านไว้ด้วยสิ ขอตัวก่อนนะครับ
เอ๊ะแต่ว่าคุณก๊อตครับคุณก๊อตจะไปในสภาพแบบนี้เลยเหรอครับ
สภาพนี้แหละครับมันไม่ทันแล้วครับ
อ๋ออ๋อ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับครับ
นี่ คุณเป็นเจ้าของบริษัทตกแต่งภายในเหรอคะ
ใช่ครับ ที่ผมแต่งตัวดูไม่ดีวันนั้น ผมพยายามบอกคุณแล้ว แต่คุณไม่เคยฟังผมเลยครับ
เออ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ
คุณนาย นอกจากคุณไม่ช่วยผมทำงานและเอาแต่นั่งเล่นไปวันๆช้อปปิ้งไปวันๆเนี่ย คุณยังไม่รู้อะไรอีกเลยนะครับ คุณก๊อตครับ ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับคุณเจมส์ผมเข้าใจ พอดีผมได้น้องคนนี้แนะนำครับ ถ้าไม่งั้นผมคงไปซื้อที่บริษัทอื่น น้องเขาแนะนำดีมากเลยครับ แล้วก็ present ให้ผมดูด้วยครับ ผมรู้สึกว่าประทับใจมากเลยครับ
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
คุณม่อนครับ ผมต้องขอบคุณคุณม่อนมากๆเลยนะครับ ถ้าไม่ได้คุณม่อนเนี่ย บริษัทเราคงไปไม่รอดหรอกครับ เออคุณก๊อตครับ นี่คุณม่อนเป็นเด็กฝึกงานของบริษัทเราครับ แล้วก็ยังเป็นลูกแม่บ้านด้วยนะครับ
อืม เป็นแค่เด็กฝึกงานและลูกแม่บ้านด้วย เก่งมากๆเลยครับ ผมขอชื่นชมนะครับ เออ คุณเจมส์ ถ้ามีน้องคนนี้นะครับ อยู่ในบริษัทนี้ คงจะดีนะครับ น้องเขาเป็นคนกระตือรือร้น เก่งมากๆครับ บริษัทนี้ก็จะเจริญยิ่งๆขึ้นไป
แน่นอนครับคุณก๊อต เออคุณม่อนครับ ถ้าผมจะให้คุณม่อนเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายขายเนี่ย คุณม่อนพอจะทำได้ไหมครับ
จริงเหรอคะ แต่ว่ามันจะไม่เร็วไปเหรอคะ
ไม่เร็วไปหรอกครับ ถ้าได้คนขยันแบบคุณม่อนมาทำงานเนี่ยยิ่งเร็วยิ่งดีครับ พอคุณม่อนขายงานได้เนี่ย ผมจะให้เงินเดือนแล้วก็ค่าคอมกับคุณม่อนด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ครับผม
ยินดีด้วยนะครับ